สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมที่รับชม ช่องของบ่าวซนสมอดำ ผู้เดียวดายสุขุสุคนนะครับ คลิปนี้เราก็มาพูดคุยกับพี่น้อง อีกคือเก่านะครับในวงการอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายนะครับ สำหรับใน คลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดคุยกัน ถึงเรื่องในวงการอุตสาหกรรม ที่ในช่วงนี้นะครับพี่น้องชาวไร่อ้อยก็มีการรอ รอเงินช่วยค่าตัดอ้อยสดนะครับพี่น้อง รอเงินตามนะครับ รอฟังราคาอ้อยนะครับ ทั้งหมดทั้งมวล นะครับ ซึ่งราคาอ้อยเบื้องต้น ก็มีการคำนวณเรียบร้อยนะครับรอคณะกรรมการ กบนะครับ เสนอกนเห็นชอบนะครับก็จะมีการประกาศใช้ก่อนที่จะเปิดหีบ นะครับ ส่วนเงินตามนะครับเงินอ้อยเบื้องสุดท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทับหกเจ็ด ก็มีการคำนวณเรียบร้อยอีกคือเก่านะครับ เสร็จสิ้นกระบวนการก็มี บางเขตที่บ่ได้นะครับก็มีบางเขตที่ได้แต่ได้ไม่เยอะนะครับพี่น้องสำหรับเงินอ้อยเบื้องสุดท้าย สำหรับเงินช่วยอ้อยสดนะครับพี่น้องก็อย่าหมดหวังตราบใดที่ชาวไร่เฮายังบ่ทันยอมแพ้นะครับยังบ่มีการ ปฏิเสธออกมาว่าได้หรือไม่ได้เฮาก็ยังมีความหวังนะครับก็ยังมีความหวังสู่ต่อไปสำหรับเงินซอยอ้อยสดนะครับพี่น้อง ในแต่ละปีนะครับในวงการอุตสาหกรรมอ้อยพี่น้องชาวไร่อ้อย ที่ ออกมาอวดกันก็คือหนี้ ของโรงงานนะครับ ชาวไร่แบกหนี้บานนะครับโรงงานได้กำไรเยอะนะครับพี่น้องในแต่ละปีคือพี่น้องชาวไร่อ้อยนั่น จะพูดกันถึงเรื่องนี้นะครับหลังจากจบฤดูกาลว่า ใช้หนี้โรงงานกับบ่พอนะครับพี่น้องมีหนี้บานนะครับแต่ว่าโรงงาน ที่ออกมาอวดกันก็คือ ผลกำไรนะครับที่ทางโรงงานออกมาอวด ออกมาสู่ สายตาประชาชนนะครับก็คือกำไรมหาศาลนะครับเป็นพันล้านเลยทีเดียวนะครับในแต่ละโรงงานที่ออกมาอวดกันนะครับ ซึ่งในตรงนี้ก็น่าคิดนะครับ แต่ พอ พี่น้องชาวไร่อ้อยอยากแบ่งปันผลประโยชน์นะครับพี่น้อง คือนิยามของคำว่าผลพลอยได้นะครับในพรบอ้อย ที่จะแก้ไขใหม่นะครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ แต่กระสร้าง ความบ่พอใจให้กับโรงงานจึงเป็นปมขัดแย้ง ที่รุนแรงพอสมควรนะครับ ในคำว่านิยามของผลพลอยได้ที่ร่วมเข้ากากอ้อย เข้าไปนำใน นิยามคำว่าผลพลอยได้นี่นะครับก็ทำให้โรงงานบ่พอใจลาออกจากคณะกรรมการอ้อยนะครับทำให้อุตสาหกรรมอ้อยของเฮานะครับ ก็สงักนะครับ ต่างๆสิ่งต่างๆก็สงักลงนะครับในการที่จะเห็นชอบสิ่งต่างๆที่จะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องชาวไร่อ้อยก็ถูกสงัก งานเพราะว่าคณะกรรมการ บ่ครบนะครับในคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายซึ่งขาดจาก คนของโรงงานที่พร้อมใจกันลาออกนะครับ ดังนั้นจึงยุติ ในเรื่องตรงนี้นะครับสอนก็ยุติหาทางแก้ไข กลับไปใช้พรบฉบับเก่า ฉบับ สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ ซึ่งตรงนั้นก็บ่รวมกากอ้อยมาเป็นผลพลอยได้นะครับ สอน ก็พยายามทำแต่ในปีหกหกก็บ่ทันนะครับปีหกเจ็ดล่าสุดนะครับพี่น้องที่สอนก็เตรียมร่างระเบียบต่างๆ ที่จะออกมา ดูจาก สถานการณ์แล้วนะครับ การร่างพรบตัวนี้นะครับกฎระเบียบของสอนออกมาใหม่ เกี่ยวกับพี่น้องชาวไร่อ้อยโดยตรงนะครับคือระเบียบการนำอ้อยส่งโรงงานน้ำตาลนะครับที่ทางสอนจะเข้มงวดที่สุดนะครับ ซึ่งทางสอนก็เรียก คนของ สอนประจำโรงงานต่างๆนะครับเข้ามาอบรมนะครับ ซึ่งตรงนี้ร่างตรงนี้นะครับทางสอนก็เตรียมร่างที่จะกดดันคืออ้อยไฟอ้อยสกปรก อ้อยปนเปื้อนนะครับอ้อยยอดยาว จะประสบความลำบากอย่างหนัก ใน ฤดูกาลใหม่ที่สอนจะร่างระเบียบออกมาบังคับในการ ขนถ่ายอ้อยเข้าส่งโรงงานน้ำตาลนะครับ ซึ่งพี่น้องชาวไร่อ้อยก็ต้องประสบปัญหา ที่ยากลำบากอย่างแน่นอนสำหรับฤดูกาลใหม่นะครับ ซึ่งพรบฉบับเก่าที่ใช้ ผลประโยชน์ที่แบ่งปัน เจ็ดสิบ สามสิบ หากจะนำกากน้ำตาล กากอ้อยนะครับมาเป็นผลพลอยได้อีกทางโรงงานก็จะขอแบ่งสัดส่วนใหม่นะครับ อาจจะเป็น ห้าสิบ ห้าสิบ หรือว่า หกสิบ สี่สิบ นะครับปกติพี่น้องชาวไร่อ้อยจะได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโรงงาน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในการแบ่งปันผลประโยชน์นะครับซึ่ง โรงงานน้ำตาลบ่มีเสียนะครับพี่น้องในการนำอ้อยเข้าส่งโรงงานน้ำตาลแต่ละ ปีนะครับแต่ละฤดูกาล แม้ว่าราคาอ้อยขั้นต้นจะสูงกว่าราคาอ้อยขั้นสุดท้ายนะครับราคาอ้อยขั้นสุดท้ายจะต่ำกว่าราคาอ้อยขั้นต้นขนาดใดโรงงานก็บ่มีการเสียหรือขาดทุนนะครับเพราะว่าทางกองทุนอ้อยและน้ำตาลทราย ที่หักเงินจากพี่น้องชาวไร่อ้อย ไว้เข้าสู่กองทุนอ้อยและน้ำตาลทรายนำเงินตรงนั้น มาโปะให้กับโรงงานน้ำตาล ให้ถึงราคาอ้อยเบื้องต้น ตามที่โรงงานน้ำตาลจ่ายให้กับพี่น้องชาวไร่อ้อย โรงงานน้ำตาลบ่มีเสียมีแต่กำไร ส่วนชาวไร่ก็แบกหนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็นำมาฝากพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ แล้วพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ